ตัวเครื่องมีขนาดพกพาก็จริงแต่แรงดูดสูงถึง หมื่น พี เอ โดยในรุ่น ทู in วัน เนี่ยเขาจะสามารถดูดฝุ่นในรถก็ได้ แล้วก็เป็นเครื่องสูบลมยางให้เราได้ด้วย ในรุ่น ทรี in วัน เนี่ยเขาก็มีการใช้งานด้วยกัน สาม ฟังก์ชัน ดูดฝุ่นในรถสามารถเป็น power bank พกพาได้ แล้วก็ที่สำคัญสามารถจัมแบตเตอรี่รถยนต์ของเราได้ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ที่มีสูงถึง หมื่น มิลลิแอมป์ใช้ชีวิตเต็มที่กับทุกกิจกรรมให้ lydsto Handheld Vacuum เป็นเพื่อนร่วมทางยามฉุกเฉิน สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมก็มาทำธุระที่นอกบ้านนะ แต่ดีมก็ไม่ลืมพกเจ้าเครื่องดูดฝุ่นพกพามา สอง ตัวก็คือ lydsto ทู in วัน ครับ และ lydsto ทรี in วัน โดยในรุ่น ทู in วัน เนี่ยเขาจะสามารถดูดฝุ่นในรถก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องสูบลมยางให้เราได้ด้วย ส่วนในรุ่น ทรี in วัน เนี่ยเขาก็มีการใช้งานด้วยกัน สาม ฟังก์ชันครับ ก็คือดูดฝุ่นในรถยนต์นะครับ เป็น power bank และที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเดินทางเนี่ย ตัวเนี้ย jump start แบตเตอรี่ได้ แต่ก่อนอื่นเราไปดู unbox กันก่อนดีกว่าครับ สำหรับตัว lydsto ทู in วัน เนี่ยพอเปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกับตัวคู่มือแบบนี้ครับ ในคู่มือก็จะมีหลายภาษารวมถึงภาษาอังกฤษด้วยนะสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่น ทู in วัน จะเป็นสี Dark Gray ครับ สวยงามมากๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี แล้วก็จะมีหัวแปรงดูดฝุ่นครับ เราเสียบบริเวณปากกระบอกตรงนี้ ท่อสูบลม สายชาร์จ ยู เอส บี Type C หัวสูบลมพลาสติก และหัวสูบลมลูกบอลครับ ส่วนในรุ่น ทรี in วัน เนี่ยก็จะมีออปชันการใช้งานด้วยกัน สาม อย่างครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันก่อนดีกว่านะ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกับคู่มือนะครับ มาแบบบางๆเลยเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ อ่านแล้วก็เข้าใจง่ายครับ สำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่น ทรี in วัน เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันเป๊ะๆเลยกับตัว ทู in วัน ครับ แต่ด้านล่างจะไม่ใช่จอ แอล อี ดี แล้ว แต่จะเป็นตัวจัมป์แบตเตอรี่แทน แล้วก็มีตัวที่เสียบชาร์จเป็น power bank ด้วยนะ แล้วจะมีตัวหัวแปรงนะครับเหมือนกันเลย แล้วก็สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันด้วยนะครับ เปิดมาด้านล่างเนี่ยก็จะเจอกับตัวจัมป์แบตเตอรี่นะ เขาให้มาครบเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเอง เดี๋ยวเรามาดูความเหมือนความต่างของ lydsto ทู in วัน และ ทรี in วัน กันบ้างครับ อย่างแรกที่ต้องบอกเลยคือทั้งสองตัวเนี่ยเขามีกำลังดูดเท่ากันเป๊ะๆที่ หมื่น พี เอ ครับ แล้วการดูดฝุ่นเนี่ยเขาสามารถดูดได้สองระดับเหมือนกันหมดเลย ดีไซน์เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ สีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ตัว ทู in วัน เนี่ยเขาจะมีด้วยกัน สอง โหมดครับ ถ้าสวิตช์อยู่ด้านบนแบบนี้ กดเปิดเครื่องก็จะเป็นโหมดทำความสะอาด แต่ถ้าเกิดเราปรับลงแบบนี้ครับ จอ แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมา จะเป็นโหมดสำหรับสูบลมนั่นเอง ส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ต่อท่อสูบลมครับ สำหรับตัว ทรี in วัน จะมีแค่ปุ่มเดียวใช้งานง่ายมากๆครับ ก็สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้เขาเป็น power bank เนี่ย ก็เสียบที่ ยู เอส บี Type A ตรงนี้ได้เลยครับและที่สำคัญนะ ตัวนี้เขามีแบตเตอรี่มาให้ที่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เท่ากับว่ามันเยอะมากเป็น สี่ เท่าของตัว ทู in วัน เลย เพราะว่าเราจะสามารถใช้เขาในการจัมป์แบตเตอรี่รถยนต์ได้ เกิดรถเรามีปัญหาเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยครับ ก็สบายใจได้เลยนะ สุดท้ายนะครับ เราสามารถเช็คจำนวนแบตเตอรี่ของเราได้ กดตรงนี้นะครับก็จะมีไฟแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมา สี่ เม็ด เม็ดละ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเรื่องการทำความสะอาดเขาจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย จะต่างกันเรื่องออปชันแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าครับ Lydsto Handheld Vacuum ทู in วัน ตัวเครื่องมีขนาดเล็กไร้สายจัดเก็บได้ง่ายพกพาสะดวกตัวเดียวจบเลยสำหรับกำลังดูดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ โดยตัวเครื่องมีขนาดพกพาก็จริงแต่แรงดูดสูงถึง หนึ่งหมื่น พี เอ มอเตอร์เนี่ยสามารถหมุนได้ถึงระดับ แปดหมื่น รอบต่อนาทีเลยนะ ที่สำคัญสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องไม่มีตัดแน่นอน ตัวไส้กรองก็เป็นไส้กรองแบบ HEPA filter สามารถกรองฝุ่นได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน เวลาเอาฝุ่นไปทิ้งก็ง่ายทีเดียวครับ แค่กดปุ่มนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเรื่องการสูบลมยางก็สบายใจได้ เพราะเขาสามารถสูบลมยางได้ถึง สิบจุดสาม บาร์นะ โดยปกติรถยนต์ที่เราใช้ขับขี่ทั่วไปนะครับ จะใช้แค่ สองจุดห้า บาร์ก็เพียงพอแล้ว ตัวมอเตอร์เนี่ยสามารถผลิตลมยางได้ถึง หกจุดห้า ลิตรต่อนาที รองรับการสูบลมยางได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ เลย สำหรับการสูบลมนะครับ ถ้าเป็นยางรถยนต์จะสูบได้ สอง ครั้ง จักรยานจะสูบได้ หก ครั้ง จักรยานไฟฟ้าหรือสกูตเตอร์จะอยู่ที่ สิบห้า ครั้ง และลูกบอลอยู่ที่ หกสิบ ครั้งเลยครับ ที่สำคัญตัวมอเตอร์เนี่ยเขาก็มีระบบระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ หน้าจอมีการแสดงผลแบบ แอล อี ดี ด้วยครับ สำหรับการชาร์จเขารองรับพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับ ดังนั้นเราจะสามารถใช้กับอะแดปเตอร์หรือว่าชาร์จในรถยนต์เนี่ยก็ทำได้รวดเร็ว เรามาต่อกันที่ lydsto ทรี in วัน กันบ้างครับ ในรุ่นนี้เราจะใช้งานได้ถึง สาม โหมด ก็คือทำความสะอาดด้วยการดูดฝุ่นในรถ สามารถเป็น power bank พกพาได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถจัมแบตเตอรี่รถยนต์ของเราได้ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ที่มีให้มาเนี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์รับรองว่าใช้งานได้ยาวๆแน่นอน สำหรับในรุ่น ทรี in วัน เนี่ยดิมมองว่าเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเดินทางไปเที่ยวไกลๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจอดพักเที่ยวแล้วแบตเตอรี่ของเราเกิดมีปัญหาขึ้นมา เราจะสามารถ jump start แบตเตอรี่ของเราได้ด้วยตัว lydsto ทรี in วัน ครับ ส่วนคนไหนที่ใช้มือถือดู Google Map ระหว่างทางเกิดแบตหมด ก็ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น power bank ได้ รับรองตอบโจทย์แน่นอนครับ มาดูวิธีการจัมแบตเตอรี่รถยนต์กันบ้างดีกว่าครับสำหรับในการจัมแบตเนี่ยให้เรานำสายจัมแบตเตอรี่นะครับมาเสียบที่ช่องนี้ โดยใช้ขั้วสีฟ้าเสียบเข้าที่ด้านท้ายของอุปกรณ์ให้แน่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ ขั้นตอนที่สองนำสายจัมแบตเตอรี่สีแดงหนีบเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ครับ ส่วนสายสีดำเนี่ยก็หนีบเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็ทำการสตาร์ทรถยนต์เพื่อจัมแบตเตอรี่เท่านี้เราสามารถขับรถได้ต่อแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูรีวิวการใช้งานจริงกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังดีมสรุปข้อดีกับข้อสังเกตจากความรู้สึกของดีมกันบ้างดีกว่าครับ โดยดีมจะขอแบ่งเป็น สอง อย่างนะครับ ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดก่อนละกัน ในเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยทั้ง สอง ตัวสเปคเดียวกันเลยดีมพูดรวมๆเลยนะกำลังดูด หนึ่งหมื่น พี เอ เนี่ยมันเป็นกำลังดูดที่เยอะมากนะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริง มันมักจะเห็นผลเวลาเราเอาไปดูดตามซอกตามมุมหรือตามพรมมากกว่าครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปดูดเศษฝุ่นที่วางเท้านะครับที่มันมีการเปียกน้ำเนี่ยมันก็ดูดไม่ออกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการเช็ดก็ยังสำคัญอยู่นะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการพกพา ขนาดตัวเขาเนี่ยดิบอกตรงว่ามันจัดเก็บในรถไม่ได้รู้สึกเกะกะเลยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเป็นคนรักรถอยากให้รถสะอาดตลอดเวลาเนี่ยดิมว่ามีติดรถไว้จะทำให้รถเพื่อนๆเนี่ยสะอาดได้ตลอดเวลาแน่นอนครับ เรื่องที่สามนะครับก็คือออปชันการใช้งานตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าอยากได้แบบไหนไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขี้เกียจไปสูบลมตามปั๊มอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเรามีตัวนี้ติดรถไว้นะครับ เราก็สามารถเติมลมได้เองตลอดเวลาครับ แต่อย่าลืมนะว่ามันเติมลมได้เต็มที่เนี่ยก็คือ สอง ล้อเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของตัว T in วัน ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนชอบเดินทางไกลๆนะ ดิมแนะนำเลยว่าตัว T in วัน น่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะถ้าเกิดเรามีการจอดระหว่างทางขึ้นมาแล้วสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่มีปัญหา ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสตาร์ทรถได้นั่นเองครับ นอกจากนี้เขายังเป็น power bank ได้ด้วยนะ ดังนั้นเดินทางไกลสบายใจได้แน่นอน เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคาดิมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ฟังข้อดีกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตกันบ้างครับ เรื่องแรกเหมือนเดิมเลยก็คือเรื่องการทำความสะอาดนะ ดิมรู้สึกว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยกำลังดูด หมื่น พี เอ ก็จริง แต่เวลาใช้งานจริงมันยังมีความรู้สึกขัดขัดกับกำลังดูดที่ให้มา มันเหมือนยังไม่ถึง หมื่น เต็มๆยังไงไม่รู้นะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ข้อที่สองนะคือการเก็บฝุ่นไม่ให้ย้อนกลับเนี่ยครับจริงๆทั้งสองตัวเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นกันฝุ่นย้อนกลับอยู่แล้วนะ ไม่ให้ฝุ่นเล็ดลอดออกมานะครับ แต่พอดิมลองสะบัดสะบัดดูหรือหยิบขึ้นมาเนี่ยมันมีฝุ่นหกออกมาครับ ดิมไม่แน่ใจว่ามันเล็ดลอดออกมาทางนี้ หรือว่าทางด้านหลังตรงนี้นี่เองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้งานเราก็ควรวางไว้อย่างนี้ตลอดเวลานะ หรือใช้เสร็จก็ให้เททิ้ง ซึ่งการกดเปิดเนี่ยมันก็เป็นข้อสังเกตข้อที่สองครับ พอเรากดเปิดแบบนี้เนี่ย ดิมเจอฝุ่นสะบัดครับ มันสะบัดแบบฟุ้งเลย ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะเทฝุ่นดิมแนะนำนะ หาถุงพลาสติกมาครอบเลย แล้วก็ค่อยเปิด แบบนี้นะครับ นี่ยังมีฝุ่นออกมาอยู่เลย จริงๆ ข้อสังเกตหลักๆก็มีแค่สองข้อนี่แหละครับ แต่จริงๆนะดิมรู้สึกเสียดายมากๆเลยอะที่ตัว ทรี in วัน อะมันปั๊มลมไม่ได้ ไม่งั้นมันจะครบจบในตัวเดียวเลยครับ เวลาเดินทางไม่ต้องกังวลเลยว่าลมยางจะอ่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงนะ ส่วนเรื่องประกันหลังการขายเนี่ยดิมอยากให้เพื่อนๆสบายใจได้เลย เพราะว่าตอนนี้ทาง lydsto ประเทศไทยนะครับเขามาเปิดตัวแบบเป็นทางการแล้ว เขามีการประกันสินค้า มีบริการหลังการขาย และที่สำคัญ lydsto เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ในเครือ Ecosystem ของ Xiaomi ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนของแบรนด์ Xiaomi อยู่แล้วเนี่ย ดิมเชื่อว่าจะหลงรัก lydsto ได้ไม่ยากครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีอุปกรณ์นะครับ การทำความสะอาดเยอะแยะมากมาย ให้เพื่อนๆได้เข้าไปเลือกซื้อกัน ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย สำหรับเรื่องราคานะครับ ตัว ทู in วัน ที่เขาสามารถดูดฝุ่นได้และก็สูบลมยางได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนตัว three in วัน ที่สามารถดูดฝุ่นเป็น power bank และก็จัมแบตเตอรี่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับเพื่อนๆ ชาว NEXT TECH ดีมมีโค้ดส่วนลดให้ที่ description ด้านล่างนะ กดเข้าไปสั่งซื้อทาง lydsto ได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะ มีโค้ดให้หมดเลย จะได้ราคาพิเศษด้วยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนดูคลิปนี้แล้วมีคำถามอยากพูดคุยอะไรกับพวกเรา ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา NEXT TECH ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่แบบนี้จะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามไว้ให้ดี ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย